บ้านเพื่อนซีเจก่อนแล้วกัน
ไม่ไม่เห็นวะ มันเล่นสไนวะ
อันไหน
หลังบ้านนี้หลังบ้านนี้ครับ
ข้างล่างบ้านตัวนึง ก็แตกวะ มาดวงหน้าหน่อยผมไปเก็บปืน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมากับปืน Stg สี่สิบสี่ นะครับเป็นอีกหนึ่งปืนที่ทุกคนเฝ้ารอคอยและขอกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับกับ เอ อาร์ สุดเท่ของฝ่ายเยอรมันนั่นเองนะครับต้องบอกกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบปืนรูปทรงของยุค World War นะครับแต่ว่าปืน เอส ที จี เนี่ยเป็นปืนเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่ามันเท่เหลือเกินนะครับอ่ะอันนี้เป็นรูปทรงที่แบบว่าผมไม่ได้แต่งจนมันไม่ใช่ เอส ที จี นะครับรูปทรงอันนั้นมันแบบว่าเหมือนคนละปืนนะครับเนี่ยมันรู้สึกว่าเล่นแล้วมันแบบว่าได้ feel ที่แบบว่าดีครับเวลาเล่นปืนคือผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เล่นปืนด้วยความชอบรูปทรงของปืนด้วยนะครับโอเคมาดูของแต่งกันดีกว่านะครับบาเรลใส่เป็นตัวที่บวกระยะ damage แล้วก็ยิงได้นิ่งที่สุดนะครับตัวที่สองนะครับ muzzle บวกระยะ damage เหมือนเดิมครับตัวนี้จะเป็นตัวยอดฮิตแทนเก็บเสียงของภาคก่อนๆแน่นอนนะครับแล้วก็ under barrel นะครับเป็น carver นะครับตัวแรกเลยอันนี้มันจะบวก recoil เยอะนะแล้วก็กระสุนหกสิบนัดนะครับกระสุนเดินทางเร็วอันล่างแล้วก็ rear grip นะครับเป็น hatch อันนี้มันจะช่วย recoil control แนวนอนนะครับกับตัวท้ายที่ช่วย recoil control แนวนอนอีกทีนึงนะครับเป้ามันจะนิ่งมากเลยนะคือเราคุมแค่แนวตั้งนิดเดียวเองนะครับแล้วก็ perk นะครับเป็น Vital บวก damage ระยะตัวนะครับแล้วก็ perk เป็นช่องที่สองนะ Fully Load นะครับเก็บแล้วกระสุนเต็มเลยแล้วก็ Optic สองจุดห้า นะครับตามนี้เลยนะ เอส ที จี ที่ผมใช้นะครับโอเคทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับขอปืนเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยแล้วก็ตามมาดูผมไลฟ์สตรีมบน Twitch ที วี ด้วยนะครับลิงก์ผมที่ด้านล่างเหมือนเดิมสตรีมช่วงสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ไป เย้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  This is my hometown. Everywhere you go, dude.
วัดชาทอก
ตรงไหนมีฮอคือ hometown หมดเลย
เออตรงนี้ก็ไม่โดนไปปัดมั่วซั่วนะ
ให้ผมไปเปิดอยู่ปะ
เฮ้ยฮอกคอมันจะมาเอาเราวะ
เอาป่ะ มาเด้เฮ้ย เฮ้ยฮอวับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่พื้นเนาะ
มาฮอวับปะ
ใช่ครับมีตัวอยู่หน้ามาร์กอะที่หนึ่งเลย
อ๋อมันเป็นทั้งห้องเลยนี่หว่า แพ็กเกจร้อนมากขึ้นไหมครับ
เอ่อไม่ขึ้นนะตอนนี้สามตัวนะอย่างน้อย
เฮ้ย
หนึ่งนะ
โอเค ผมเป็น packet loss ตอนต้นเกมตลอดเลยมันเป็นที่อะไรเนี่ย warp เลย
บ้านด้านหน้าของ
ครับ ขวามากเลย
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเขาวัดสุดเขาวัดสุดโอ้ยโอ้โห
โอ้ยเอาว่ะ
เชี่ยของจริงว่ะคนเนี้ย ป้าพูดได้ไหม <laughs> ได้ครับ ป้าพูดอะไรอะครับ ผมรู้แล้วทำไมเขาขึ้นราคา ยู เอ วี เหมือนเขาลองเล่นแล้วแบบเชี่ยเงินมันได้ง่ายจังวะ
ตังตังเยอะ
เฮ้ยเบสมีบิชบิชเฮด อยู่ระเบียงมั้งเนี่ย
มาวิ่งไปชั้นสอง
ตัวเดิม ไม่เคสไอเนี่ยไม่เคส อ่ะ อยู่ไหนจ้าบูไอจีเฮ้ยขับรถขับรถขับรถ มีด้วยกันไหมมีด้วยกันไหมเมื่อวานเมื่อวานเฮ้ยสองคันเลยเอาเอาโลเวอร์เอาโลเวอร์เอาโลเวอร์ไปฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งโอเค
เดี๋ยวว่า สวยสวยเอ้ยลงอีกลงอีกลงอีก
อ่ะ โลเวอร์นะ ป๊าบ
กระสุนไม่ register ฮอกอ๋อ register แล้ว
<laughs> ไม่ไปไหนของมันวะ
กด เพราะกระสุนมันไม่ค่อย register อะ
ยิงนั่งหน้าไหม
ผมว่าเอาปืนยิงตายแล้วเนี่ย
<laughs> นั่งหน้าก็ได้
เขาเราแตกเราแตกครับ
โอ้ยโอ้ยมีตี้อื่นยิง
one shot กดออกเหรอ
ไม่ไม่ มันมุดดินอ่ะผมไม่เห็นตัวแต่เห็นขา ผมเปิดยูก่อน ไป เมื่อกี้เพื่อนมันน่าจะจอดช่วยยิงมั้งบอลตี้เพื่อนมันเนี่ยมาละอุ้ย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 เขาไม่ยอมว่ะเฮียเขาเดือด
มา
รถดับรถดับ หัวใจมันรัก
จริง
แบบมึงเอาเพื่อนกูเหรอ
จริงเอาเพื่อนกูเหรอ
มา <laughs> ไปด้วยละกันเฮ้ยตรงนี้สองคนไป
เพราะมีคนบอกว่าน้องผมชอบ
เฮ้ยข้างหน้าเราหน้าเราหน้าเราสองคนสองคน
เอาหน้านี้เหรอ
ก็แตกละ nice ว้าว
เพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบ เพื่อนกูเจ็บชีวิตกูก็ต้องจบตัวเมื่อกี้
<laughs> ดูโฟคิงมาวะเนี่ยไอ้เนี่ย
เอาทำไมท่อนี้แต่งแบบเมตามาให้เลยคืออะไรเนี่ย
มันแต่งแบบปืนแมปดีมากอ่ะผมรู้สึกว่าแพทเนี้ยมันหยิบหยิบได้ทุกปืนเลย ที่มันเป็นปืนแบบกระแสหลักอ่ะ ผมอยู่ละทีหนึ่ง ปึ๊บอุ้ย
อุ้ยต่อใต้ตีน
เจ็บละเจ็บละเจ็บละ เล่นได้เล่นได้
ผมไม่มีเอ็มซีอีกแล้วคือเกมเชื่อผม
ยังไงเราแม่งโคตรแบบ <laughs> จังหวะโป๊ะเชะตลอดเลย
จริง
มันน่าจะติดติดไอเนี้ยมาจากผมอ่ะผมติดบาปอยู่ตอนเนี้ย แบบติดมาจากโซโล่ตั้งแต่ต้น stream ละที่จะเจออย่างเงี้ยตลอดเลย
มาก็ปืนพกนั้นมาเล่นมันมากครับ
ไอหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเหรอ
ผมไปเก็บมาแล้ว ใช่ผมซื้อแพ็คเลยขี้เกียจเก็บอ่ะมันมีแพ็คหนึ่งที่
ฟูออโต้ให้เลยเหรอ
มันแทบมีทุกอย่างให้นอกเหนือต้องเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนไอ้
อ๋อ
akimbo เป็น rifle
ถูกใจไหม
ใช่ครับ แต่มันได้แค่ทีละตัวว่ะ
เออใช่เหมาะเล่นโซโล่ที่สุดละผมว่า มันคือไดมาติเวอร์ชันเร็วกว่าไดมาติอะผมว่า
อือฮึจริง ถ้ารถสองอันผมเอา
ตีกันอยู่ตรงฮอ
มีอยู่เอาซ้ายบนซ้ายบนได้ไม่รู้มันจอดเปล่า
จอดจอด ขึ้นมาละ
ไม่จอดขึ้นแล้ว
กดยับ
ขับอะไร
เฮ้ย
มันจอดเนี่ยครับมันจอดมันจอด
เพื่อนเพื่อนมาอยู่ขวาตัวหนึ่งนะ
อ๋อแล้ว
ขวาขวาในเต็นท์ในเต็นท์ ไอ้เหี้ยเอ้ยคิดว่าเอาสตันมาอีกแล้วผมต้องไปเปลี่ยนละเคยตัวว่ะ เอ้า
มันวิ่งอย่างเดียวเลย
Oh, what the f- เอ้า what the เอ้า what the
ให้มันลอยเลย
น่าจะลอยมั้ง เคลื่อนที่เร็วเฮ้ยความนะ
ผีจะตามเราเวลาเราไปเปิดของขวัญวันเกิดเพราะเปิดของขวัญคริสต์มาสแล้วเปิดผิดกล่องอ่ะอุ้ย
อ๋อเฮ้ยสี่
บ้านซีเจไหมลงบ้านซีเจยิงฟรี
ได้ครับ บ้านเพื่อนซีเจก่อนแล้วกัน
มาเราไม่เห็นวะ
ในยูเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวมาฟาไม่เข้า
ชั้นสองครับ
แต่มันดักบันได
คว้างเบิร์ดไปแล้ว เดี๋ยวแม่งเอาฮอผมรอเฝ้าฮอดีกว่า
ไอ้เหี้ยมุมโคตรเหี้ยหรอ
มุมใหม่เหรอเฮ้ยตรงนี้เข้าสองคน
ใช่มุมแบบ
ผมรับข้างนอกนะ เฮ้ยตายเหรอวะ วะ
ใต้ตีนมีนะเมื่อกี้ใต้ตีนบ้านหลังนั้นมีมาได้เสียง
ตอนแรกมัน นี่เนี่ยนะบ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่บ้านนี้
ใช่ตอนแรกมันเห็นในยู
เนี่ยได้เสียงเนี่ย
ชั้นสองครับชั้นสอง ข้างบนข้างบนข้างบนเอ้านึกว่ามาร์ค
โอ้ย
ของตัวเลย ผมโดนยิงสองเป้านี่หว่าผมยึดตัวเดียวไว้ข้างล่างเป็นมาร์คยิงผมอยู่
ผมหาทางขึ้นไม่เจอเมื่อกี้ มายังงงเลยมา อ้าวจอไม่จอเป็นอย่างเงี้ย เปิดแฮกรอบครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แฮกมากบัก
คนใกล้คนใกล้
โอ้ยผมเอาแท็บอยู่ ผมโดนยิงไหม
คนใสคนใส มาร์คไปนู่นเลย เฮ้ยแหวนรับได้ปะ
ในป่า จริงเรายิงจากข้างบนได้เนี่ย
เงียบ
เล็งสไนมาตัวด้านขวาตัวด้านขวาบอแบงได้
มาร์คไปไหมผมไปจอดขวามันนะ
ได้ครับได้ครับ
ชือ
อยู่ในบ้านหลังนี้ขวาขวามือบ้านหลังนี้ตัวนึง
ปั๊มก่อน
เอ็ม พี สี่สิบ is so โอ พี หน้าปืนไม่ดีดอย่างเดียว
อ๋อน่ะ อ๋อ
เฮ้ยบิ๊กเกมบอลตี้โอ้ยเสียวอ่ะก็บินอะไรกันเลยอ่ะ
ไหนบิ๊กเกม
เสียว
เนี่ย
ข้างหลังข้างหลังเมื่อกี้ข้างหลังอ๋อนั่นก็ได้
มันมันออกแบบมาให้ฮอผ่านได้เยอะขึ้นนะแมปเก่าอ่ะฮอมันผ่านรูอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้
นี่เหรอเออเออเมื่อกี้มา เออผมเห็นเขาขับทะลุอุโมงค์เหมือน It's Impossible ด้วย
ดีมากสนุกดีอุ้ย เมเจอร์แรม
Major Ram
ไอ้พวกเนี้ยมันแค่เป็นลอง big game นะเว้ยมา big game จริงมันอยู่ที่เรา มันจะ
ไอ้
<laughs>
แต่จริงจริง
สองตัวสองตัวสองตัว
โอเคเนาะ
ยืนติดกันเลยโย่ดุด โอ้แอร์ไต อ้าว เฮ้ยเฮ้ยแอร์ไตหายปะโอ้โหฮอฉัน
มันกำลังมันเอะโอ้โห
อ้าวเฮ้อ
โอ้โหเฮียเกือบตายมาเกือบตายด้วย
เหมือนผมบังไว้ให้เม็ดสุดท้ายรับเต็ม
ดูมันชักนะมันชักกระเดวกระเดวกระเดว
เฮ้ยข้างหน้ามีมาร์คข้ามถนนอยู่ หลังสะพานขวาเข้าดินไปแล้ว
ครับ
อยู่เนินขวาเลย แอบโอ้ยมันยิงกันอยู่
เยี่ยมมัน พี่ก๊อก
อ้าว อ้าวมีสามซบ ยู เอ วี ออนไลน์ เออเล่นโหมดเงี้ยมันสนุกเลื่อนไหลดีวะ
สนุกขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่
รถไม่มี
รถก็ดี bombing กันก็ไม่มี เครื่องบินก็ไม่มีแบบโฉบมาคุณด็อก
จริงจริง
<laughs> ทำไงให้ จี พี ยู ไม่ร้อนตอนเล่น
ผมกบเสียงให้เราชนไหมชนบ้านไหม
ให้ไม่ร้อนเลยเหรอ
ผมกบเสียงให้มันออกได้นะบ้านซ้ายมือโอ้โหโอ้โหอุ้ยเหี้ย
ก็คือเล่น onboard ผมขมอันนี้มันขม
ป้าผมน็อกน็อกแน่
ผมผมไปนี่ก่อนไปชุบก่อน อุ้ยมีอีก
โอ้โหผมโดนซ้ายยิง
ข้างหลังยิงใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่เออบ้านซ้ายมือใช่ครับตรงผมน็อกบ้านตรงข้ามซ้าย โอ้โห
ตายแล้วตัวยิงมาละ
เหลือบ้านตรงข้ามฝั่ง ที่ยิง mark อีกที ไอตัวที่ยิงซ้ำ mark ตายใช่ไหมแต่ไอตัวที่ยิงผมน็อกไม่ตาย
ใช่ครับ ตายละบ้านนั้น
ผมไปดูจะรอดหรือเปล่าผมทำไม่ตั้งอยู่
โอ้ยใครอย่างเนี้ยโหสองคนเลย โอ้ดีชีดดูด
I'm back baby
หน้าบ้านผมเหลือตัวหนึ่งตรงนั้นเคลียร์หมดละที่ยิงกับเรา
มาเขามาให้ผมหน่อยได้ไหมครับตรงไหน
เนี่ยในบ้านนี้เลยบ้านหน้าผมเนี่ย ชั้นสอง Here we go again
อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างครับอุ้ยผมโดนหลังอีก วู เดี๋ยวเขาต้องไปรับหน้าบ้านครับ
ครับ
มากับรักหมอ
Where are you
ผมโดนให้เอา
ปืนโควอ อุ้ย ใกล้บ้านเลยใกล้บ้านเลยผมปั๊มก่อน
โอเคสองตัวครับพอตรงนี้ตัวหนึ่งออกซ้ายเอาตามจุดเลย ต้องเขาต้องเอาตัวหนึ่งให้ได้
โอเค มีคนแท็กให้อย่างนี้
มันมีปืนดีไหม หลังต้นมะพร้าวเนี่ยครับ Gun is trash.
โอ้เชี่ย เอ็ม พี แรงไปเปล่า
ที่นี้เป็นงานอยู่นะ ผมไปเอาปืนมาดีกว่า
มันมันมันทำทรงมาร์คทำทรง
<laughs>
<laughs> ชอบว่ะ ผมซื้อโหลดฮะ
เฮ้ยขวาเรียกโหลดฮอกคุณ
โอเคเอาเปิดอยู่นะ
เดี๋ยวผมกลับไปเอาของ
เอ็ม พี ทำคลิปยังทำไปแล้วครับ โหลดประมาณไหนอะมา ไอตรงช็อป่ขอบวงปะ
เอ อ ข้างล่างใช่ครับแต่มันไม่มันเหมือนมันไม่ได้ปาในช็อปอะ
ใช่ปะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหมือนมันซื้อ
โอ้ไม่มี self เหรอเนี่ยเชี่ย
มันดันมาไหม
position วะ โอ้ my god
พิซซ่าด้วย เอาเข้าตายเนี่ยโอเค
โอเค ริวปุกกี้เวิร์ด <laughs> ชุบได้ชุบได้ชุบได้ เดี๋ยว mark mark หาบ้านเล่นอ่าโอเค
เขาลงบ้านเดิมได้ ได้ได้ลงบ้านเดิมเลยเดี๋ยวมาไปก่อน
โอเค mark mark อยู่นี่สองตัวสองตัวกลางถนนเลยกลางถนนเลยขวา
มุมบ้านผมไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยว่ะ
มันอยู่ขวาสองตัวเลยปะ
มันปาท็อฟฟี่
เจ็บตัวนึงผมแท็กไว้อะ ข้างล่างบ้านตัวนึง ก็แตกแล้ว มาดวงหน้าหน่อยผมจะเก็บปืน
ได้ได้ Let's go
Nice sir
น็อกหนึ่งครับ อ๋อมาโดนผีตบอยู่หอก็สวย
ผมคัตเตอร์ไปนะบ้านนั้น
ใช่
โอ้ยโดนคัตเตอร์ตัวเองไปเนี่ย
มันโดดไปไหนไม่รู้ครับคุณมันโดนผีตบอะ
ไม่ใช่แตกหมดแล้วเหรอ
เนี่ยผีอยู่แถวผมอะผมได้ได้ แตกหมดเปล่าวะ
เฮ้ยสองตีท้าย เสียงสั้นในอยู่ซ้ายๆเจอละ
ทำไมมันเย็นจังเลย
ใช่เปล่าวะ เชี่ยทุกคนตามเมื่อกี้ก็สนุกตานี้ก็สนุกผมจะเอาตาไหนลงคลิปดีวะเอาเสียงเป็นอะไรเนี่ย <coughs> กระแอมก่อน
มาก็บ้านถ้าบ้านนี้มันต้องโผล่
<laughs> เปิดโหมดซิมโฟนี
เห็นคลิปล่าสุดที่แม็กซี่ยิงใน พี จี เอ อะสะบัด
เฮ้ย
ไม่ได้ hit marker
ซ้ายมาร์ค ซ้ายเรา
ขวาเปล่าซ้ายหรอ มันเล่นสไนว่ะ
อันไหน
หลังบ้านนี้หลังบ้านนี้
โคบี
เกิดพัดผม
ตรงนี้คนนึงมันน็อกอ่ะ อ้าว
Yep, I'm dead.
โคบีปะดิยิบอัปเดต บอก
อ๋อได้แล้วใช่ไหม
เพื่อนมาอยู่มาฟ้าเพื่อนอยู่มาฟ้า
น่าอย่างเนี้ย
ผมไปรีกระสุนมัน เฮ้ยเฮ้ยว้าว้าว้าเหี้ยเนี่ย ไอ้มาร์คฟ้ายังไม่ออกใช่ปะ
ไม่ไม่มั่นใจมันอาจจะวิ่งไปแล้วแต่แปลว่าไอ้บ้านสุดท้ายนี่บ้านขวาแน่นอนเลยครับเราโดนรับนะเนี่ย
เฮ้ยตรงแทงน้ำมีผมมีไฮอเลิร์ต แถวแทงน้ำเสียงสไนด้วย
เอาวิ่งอยู่วิ่งอยู่ฮอกตรงตรงนี้ตรงนี้ ตรงม้าผมแล้ว วอลแบงได้ฮอกฮอกแบง
มันนอนหลังกล่องใช่ปะ มาร์คระวังขวานะ จะวิ่งไปนี่แล้ว
น้องช็อต
น็อกน็อก เฮ้ยอีกตีนึงอยู่ข้างหน้าเลย
กระสุนแอร์ผมหมดว่ะ กระสุนแอร์มาหมดว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
น็อกน็อกน็อก
what the fuck มาร์ควอลแบง กับฮอก
มีคนอยู่ โดนตันโดนตัน nice ตัดตัดตัด
Damn, that's a lot of kills, bro.
โค
<laughs>
โคตรมันเลยตาเนี่ย
มันมันมัน จริงอะ ถ้าเกิดเอาตรงนะ
Cheating fuckheads.
ยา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 
Fuck your mum.
You <laughs> fucking noob bitch. <laughs>
มันบอก